สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีชายชุดนอนครับที่มาโอ้
อ้าว
ประตูมันจะไปดมเหม็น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 โอ้
มาอย่างว่า
น้ำว่าไฟตกนะโอ้ โอ้ปาจาเดม
ฮะ
ไอจะอาสาเรานะครับ
จักอย่าง
ผมจ้างจ่าเดมนะครับด้วยเงิน100 ล้านบาท ในการ อยากทดสอบพลังของจ่าเดมดูครับว่า
เอาหนักเดี๋ยวว่าพี่หลับเดี๋ยวว่า มันมีแห้งเนาะ
จะมีแรงดึง
แห้งเนาะ
โซ่ช้างโอ้ยชื่นใจมาทำใส่อีก เขาเหมือนบุ๊กเลยนะฮะ ในวันพีชนะครับดูบุ๊กรู้จักบุ๊กไหมตัวที่โครงกระดูก เห็นบ่าวคนแท้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห สุดยอดครับโอ้โหดู โซ่ประมาณ10 ตันนะครับ คนนี้สามารถลากไปได้ เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
แล้วก็แต่
ทำไมเป้าแตกกันครับทำไมเป้ามันแฉะกันครับโอ้โหลากทีเยี่ยวแตกเลย พูดเล่นนะ
ว่าไปว่า
ว่า โอ้โห ทุกคนตะลึงนะครับโอ้โห
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เหมือนเราดูหนังเรื่องหนึ่ง ไหวไหมกู ใส่เฮ็ดบาปเขาแต่ว่าหลายช่วยเพื่อนได้ หลายช่วยแล้ว ฟรีล้อนะ
จักอย่างเนาะ
นี่ตรงนี้เลยนี่ ตรงนี้ตรงนี้ผูกนี้เลย
โอ้ย
เดี๋ยวปล่อยมา
มันเป็นไงอะ
ร้อนท้องนะครับต้องหาอะไรมาถอนแล้วอะไรวะ
ปวดท้องเลยเหรอ
ห่อนทองห่อนทองสวาบวาบเลยนะ ผูกแท้นี่เลยนี่จ้าหาเดียว
หืม พูดเลยบ่
แต่ให้บัวแล่นเลยแถวนี้แหละ
สุดเลยบ่
บอกาโสมึงหลาย ดึงโสมาดิบังเพื่อน ดึงไปโสมาพี่ นี่ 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 ดึงไปโสมาดิ พุ่นไปหอดเล็กตัวพุ่น ไปหอดแดนพุ่นก็ได้ นะครับในการกะ โอ้ยโอ้ยเอียงทำไมหายใจคือคักคือคักคือคักนะครับโอ้โห
โอ้
จิบจิบครับแต่ก่อนคุณลากเยอะกว่านี้อีก
หนัก
คุณตัดยากดิ
ก็เมื่อก่อนก็แข็งแรงเนาะเดี๋ยวนี้
แข็งแรง ตอนนี้ก็แข็งแรงเหมือนกัน
แรงแข็ง
แรงแข็ง พอแล้วพอแล้วพอแล้วอะไรเพื่อน
มาเอาขามา
เดี๋ยวจะ ไปเอาตรงนั่นเลยนะครับพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวมันจะไปไกลขุด
จำนั่นละ
ไอ้ดึงอีกดึงอีกจ่าเดี๋ยวโอ้โหทำไมใจมันเซวะฮะ
โอ้ ปวดหลังเลยอ่ะ เอามาเสร็จแล้วบ่
บอ
บ่ ท่านเนี่ยมันแล้ว เดี๋ยวข้าวว่ามันให้แล้วนะ
เฮ้ยดูครับด้วยฝีมืออัน ชาญฉลาดชาญฉกาจ ยกโซ่ทีนึงต้องเอ็นตัวพร้อมครับเพราะว่าโซ่หนัก หรือว่าคนไม่มีแรง
หนักกันหนักโคตร
โอ้ทางการทางโทษ
เดี๋ยวมาไร
ดีเลยโซ่สร้างง่ะ
กี่ไทย เออบ่เคยเลี้ยงสังอ่ะเลี้ยงสัง
ไล่ ตัวหมุนมะเขือ ตัวหมุนกับไอ้ ที่ตรงเตียงอะนะครับ ตะขอนะเดี๋ยวผมจะให้คุณ หมุนบัวบานเองวันนี้
จานเรียมตัว บ่มาได้หรอก ขวดเรียกกันด้วย
คือดิ เอาดูครับเขาจะผูกไงต่อ อาเดม เห็นอย่างนี้เขาก็ผูกช้างเป็นนะฮะ เอาทำลูกเขยได้อยู่
อืม
คุณแต่งลูกเขย1คนเมื่อคุณได้ลูกเขยอีก40คนบวกแต่เป็น
อุ้ย
41คน
อุ้ย
แต่คุณต้องรวยหน่อยนะครับ ว่ากินเยอะนะครับ
อุ้ย อุ้ย
<laughs> มันต้องซื้อข้าวต้องซื้ออะไรมาครับ ไปกินข้าวแล้ว
กินแล้วครับ
น้ำก็ไม่เปลืองนะ ข้าวปลาน้ำท่าไม่เปลืองครับ
ประหยัดอ่ะ
ประหยัดครับ เราจะปล่อยบัวบานวิ่งเล่นนะฮะ เอาแต่นั้นก็ได้ เอาแต่นั้นมากก็ได้ นะครับแทงครับอันนึง แทงก็ทะลุป๊าบนะครับเขา แทงเรื่องแทงนี่ไว้ใจจ่าเอ็มนะครับ
อืม
ไม่เคยพลาดนะฮะถึงจะปิดไฟยังไงก็ไม่พลาดนะครับผม
จังไรเนาะ
อะไรผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
คนอย่างไรจังไรเนาะ เออ จะอะไรดอก
ดูนะเดี๋ยวเราจะปล่อย คิดดี้เราวิ่งออกมาสวนสนามเล่นนะครับ เรามารอดูคิดดี้เราวิ่งเล่นนะ เราจะให้บุญหลาย เป็นคนอันนี้นะวันนี้ อันนี้ก็ดูจะเหมือนไม่มีแรง ไปเลยเพื่อนดึงปลายโซ่ไป ผมจะสอนคุณดึงปลายโซ่ไป เราต้องทำทุกวันถึงจะอันนี้ ดึงปลายโซ่ไป ดึงมาหาสาก ดึงโอ้ดึงมันแข็งแรงเนี่ยดึงโอ้
แหม
มึงเบิ่งจ่าเดมนะหอบคือ ดึงอีก เอาใส่ขาสร้างหมุนออบขาสร้างเลย เอา มานี่มา อ้อม
เอาตึก
เอามือมาดึง
เอาตึก
หมุนอ้อม บัวบานเอา หมุนอ้อมเลยครับปลดตัวยู่นั่น ปลดตัวยู่นั่น เดี๋ยวเอาคุณเอาของสิ เอาหมุนอ้อม หมุนอ้อมบอกแม่ตัวยู่นั่นอีกตัวยู่นึง
เอาตัวอยู่ตัวไหน น้อง เหยียบไปที่ยังเหยียบสูง
ผมไม่ได้เหยียบโซ่โอ้ยคุณไม่มีแรงเอ้ยถึก
มันสุดแล้ว
วางขากับนึกสร้างก็นี่ละ
มานะพี่เอาขามาขึ้นเนาะ
แล้วคุณก็เอาตัวยูนั้นออก
อยู่ไหน
มันเด้ที่ผูกขาสั่งอยู่
มันบ่ฮอดมาพี่
คุณปลดออกก่อนวะหัวหน้า
พูดตัวไหน
เป็นเด้ตัวบังคับนะ
นี่เหรอ
ว่าแมน
ตัวนี้เหรอ
ออก ทำเป็นบ้างสิครับ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูได้ ซักผ้าให้ด้วยทีหลังน่ะ
เราจะไปล้างตูดให้เหรอ
นั่นแหละ ฉีดยาฆ่าเหาทำไมเหาไม่ตายวะ หมอนี่ หมอจำโปะนี่โกหกกันหรือเปล่าเนี่ย
ฉีดหรือเปล่า ฉีดใส่หรือเปล่า
เอาเสร็จยังเร็วๆบัวบานใจร้อนแล้วนน โอ้ เอ๊ะสร้างเลยเนาะเอายากใช่ไหมฮะ เสร็จยัง
ยัง
ทำไมลีลาแท้
มันคันออกยากเนาะ
ถ้าเรายากอะดึง ให้ตัวยูมันอยู่ระหว่างกลางมันจะดึงง่ายๆไม่มีอะไรไปขัดไปถู
ใส่ตัวมันก็ปลดออก
ไม่แล้วก็เอามาใส่ตัวใหญ่ๆเลย
มันบอกโอ้
โอ้
เจ้าตัวใหญ่
หมุนใส่เลยฟับใส่สั่งที่นอน
มันเหยียบ
เร็วๆ ดี สร้างนี่ไม่เอายากเลยเว้ย เอาเร็วๆวะ เอาเร็วๆมันยัดเข่าไปเลยแท่งกลางเลยแท่งกลางเลย
โอเคนี่
ผมจะแท่งกลางวะล่ะแท่งตัวยูเขาสอดกลางเลยไหม โอ้ยเพี้ยน
ตัวไหน
โอ้ยเพี้ยนเดี๋ยวผมจะสอนแทงกลางให้ดูนี่เอา นี่เอาตัวยูมา แทงกลางเนี่ยเขาเรียกแทงกลาง นี่ ใช้ว่างมืออ่ะจะพูดว่าสมองก็แรงเกินไปครับต้องบอกว่าใช้บอกว่างมือเอาบัวนั่นเอาอะไรไงฝ่าหมุนฝ่าหมุนเร็วเร็วเร็วเอาเร็ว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 เอาเร็วเร็วบัวแล้วโอ้โหบัวลองมาแล้วครับบัวลองเอาคุณคิดว่าแน่นยัง
ไม่แน่นก็หลุดไป
ฮะบ่แน่นจับเด้อบ่แน่นท่านนี่หมุนจำอยู่นั่นแล้วหมุนอีก โอ้ยดอตายแล้ว แกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อนเอาบุหลายบุหลายมือสั่นบุหลายมือสั่น มือบุหลายเร็ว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 หมุนเร็ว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 เอาเร็วเร็วเร็ว
สร้างคนถือกล่อง
โอเคเรียบร้อยครับ ได้แล้วครับผม ไปบัวบานออกไปสู่โลกกว้างลูกเรียบร้อยครับบัวบาน โอ้โห บัวบานได้วิ่งเล่นแล้วฮะ ไปสำรวจอาณาจักรบัวบานนะ ปั๊บมาเรียบร้อยครับเล่าย่ามาหนึ่งที่ เอาแต่ขนาด จาเอ็มทำไมไปอยู่ไกลยังเลย ฮะ จากแล้วระยะบัว ระยะต่างงานอ่ะ ปวดล้างกันบ่ เอาวัวบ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 ัวอะไรลูกโอ้โห เล่นสมันเลยนะ เอา งัดตอหม้อลูก ร่างโสพันขาเด้อ จ่าเดียมไม่กล้ามานะครับจ่าเดียมวันนั้นวิ่งหนีฮะ วันนี้เลยไม่เอาดีกว่าไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง ก็ เราไม่เคยแบบเขาไม่ค่อยมาไงแต่บุญหลายนะบัวบานเห็นนานแล้ว โชย
มันก็การหาตัว เอาไปสิบอกเบิดมือ
เฮ้ยไม่หรอกก็ให้เขาเล่นสักคลิปสองคลิปแล้วก็ ค่อย
ก็ไว้นี่แล้วมันโฮมอยู่
ฮะ
แล้วมันโฮมอยู่
ถ้าเอาไว้ต้องผูกสั้นเลย
มันผูกยาวแล้วมันเล่นดูเดี๋ยว
ฮะ
มันเป็นนี่ ให้เป็นอิสระมาสั่งกับปล่อยเลยให้มันยางอ้อม
โอ้โหปล่อยคุณตาแม่ครับ
ไปหาแม่บอกว่า
เดี๋ยวคุณตามาเฮ้ยเอาจอบคุณตาทำอะไรเอ้ยคุณจอบคุณตานะเว้ย
มันบอกจะไป ยืนช่วยคุณตาแล้ว
จุดปั๊บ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  เอา โอ้โห มึนมากเลยครับ มึนเหมือนพ่อเลยครับผม เอาดูเอาดูว่ามีความสุข <laughs> เดินเล่น แต่โซ่ก็ใหญ่ดีนะ จะได้หนักๆขาได้ แข็งแรงอ่ะโอ้โหไปเล่นดินนู้นละ ดื้อหลายลูกเอ้ย เอาว่าเรามาดูใน EP ต่อไปนะ <chuckles>